มีแต่รอยคนขุด จิกุง บรรยากาศในป่า ได้สักสาวกว่าตัวได้เหรอถึงก็แม่ ยี่สิบตัวพอตามน้ำพริก หาหน่อไม้ด้วย ขุดจิกุงด้วย นี่รอยคนขุดเลย มาที่หลังเขาเขาขุดไปหมดแล้ว นี่ครับมือขุดจิกุงระดับเทพ <laughs> นี่ก็หู หูนี่แต่ขุดไม่ได้ดิขุยใหม่ๆเลยนี่ ดูครับ เดิน คิดว่าหลุมระเบิดครับ <laughs> มีกระหอยคุด ดู คิดว่าหลุมระเบิดนะนี่ เขาขุดไปก่อนแล้ว ตัวอะไรอ่ะ นี่ตัวอะไรอ่ะ นี่ตัวอะไรอ่ะ มันตัวอะไรวะ แปลกว่ะไม่เคยเห็น แม่เคยเห็นตัวนี้ไหม ตัวอะไรไม่รู้เนี่ย เนี่ย แม่เคยเห็นไหม
ภาคกว่า
อีน่ากลัวยิ่งหาย
ภาคอะไรไม่รู้ ตัวงู
ตัวอะไรอ่ะ
เป็ดตัวหาง
<laughs> ตัวอะไรอ่ะใครเคยเห็นบ้างเนี่ย ดูดิอีก็น่าเกลียดอ่ะ
มันก็คือปลากระเถิบ
เหมือนตะขาบแต่ไม่ใช่อ่ะมันตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ หลุม อุกกาบาต
ทุกอย่างที่ในป่า มันขนม
เดี๋ยวไปดูหน่อไม้ตรงนู้นหน่อยมีเหรอ ไป แบ่งคนอื่นกินบ้าง ไปฝากลุงด้วย มีผมพูดถ้ามีก็จะเอา ไม่มีก็ไม่ได้ ไม้ไม้ไม่เกิดเลย มันไม่ถึงฤดูครับ หน่อไม้ไม่เกิด ไม่มีทั้งหน่อเลย นี่นั่งซุ่มอยู่นะพ่อ ได้เยอะไหมพ่อ นั่งหอบอยู่ครับ นักขุดจิกุง เจอตัวอะไรไม่รู้น่ากลัวอยู่หาย เขามาขุดไปหมดแล้วเรามาที่หลังเขา นี่มือขุดจิกุง ได้หน่อไม้มาหน่อยเดียวเอง เสียงนกร้องเนาะ ทุนหมดอะรอยเขาขุด หน่อไม้ไม่มี นี่กวงอย่างนี้
เนี่ยลุ่มๆจะงอเนี่ย ถ้าเป็นใกล้ถนนเอาเลยเนี่ย
เสียงนกร้อง
เนี่ยหม้อไตหนึ่งหน่อยเอานะหม้อน้ำแบบเนี้ย
นี่นะ
รอยแห้งๆเยี่ยหม้อน่ะ
มาที่หลังเขาขุดไปหมดแล้วได้คนละนิดคนละหน่อย
พูดไปเลยข้างซ้ายเราลงมา ขายนั่นต้มหน่อไม้ลวก